ผมเนี่ยชื่นชมนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราจะมีพรรคการเมืองที่มีจุดยืนทางอุดมการณ์ที่ชัดเจนเนี่ยแม่ต้องบอกว่าสายขวาเนี่ยนะครับมันหาได้ยากไงพอภูมิใจไทยสมัครใจเดินทางนี้ผมก็เห็นดีเห็นงามด้วย
อืม
นะครับแต่ที่ไหนได้นะครับคุณอนุทินมาบอกว่าไอ้ที่คุณชัยชนกพูดนะครับมันแค่คอนเทนต์ นะครับ
ผิดคิว
คราวนี้พอหัวหน้าพรรคบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นแค่คอนเทนต์เนี่ย ก็ต้องบอกว่าอ้าวอย่างนี้พรรคภูมิใจไทยก็เห็นชาวบ้านอย่างเราเนี่ยเป็นวัวเป็นควายสิครับคือกินหญ้ากันหรือยังไง นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะต้องนะครับเลือกอุดมการณ์ของตัวเองก็คือต้องลาออกจากการร่วมรัฐบาลซะ
อืม
นะครับเพราะวันนี้ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกลายเป็นพรรคที่เชื่อถือไม่ได้ในการการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ หนักกว่าพรรคใดในประเทศไทยขณะนี้คือภูมิใจไทยคือพูดจาอะไรเชื่อถือไม่ได้
อุ้ย หนักกว่าเพื่อไทยอีกเหรอฮะ
แม้กระทั่งหนักกว่าครับเพราะอุดมการณ์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพรรคภูมิใจไทยประกาศเองนะคุณบอลคุณอุ้มไม่มีใครประกาศให้
ครับ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเรียนเลยนะครับว่า งานนี้เนี่ยนะครับภูมิใจไทยนะครับถ้าไม่ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลนะนั่นคือพรรคสีน้ำเงินของเก๊ไม่ใช่ของจริง
อาจารย์ขออนุญาตนิดนึงทำไมคุณชัยชนกกับคุณอนุทินถึงพูดกันไปคนละทิศคนละทางอะคะอาจารย์มันมาจากอะไรอะคะ
นะครับ ครับ ครับ คือ ผมเรียนตรงๆนะครับลีลาการเมืองของพรรคนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้ลีลาแบบนี้เป็นประจำนะครับถ้าคุณอุ้มกับคุณบอลจำได้นายใหญ่เคยเอาไปนินทาให้ฟังอย่างเปิดเผยใช่ไหมครับที่นายใหญ่เคยพูดว่าบางคนก็ต่อหน้าพูดอย่างหนึ่งลับหลังพูดอย่างหนึ่งจำได้ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นที่คนสงสัยว่าเอ๊ะนายใหญ่เขาหมายถึงใครเนี่ยก็ดูเอาเถอะว่าพรรคไหนล่ะที่มีพฤติกรรมแบบนี้
อืม
นะครับก็เลขาธิการพรรคเนี่ย มาจากการเลือกตั้งของที่ประชุมใหญ่สมาชิกพรรคนะครับ
ครับ
แล้วเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยก็นามสกุลเดียวกับคุณเนวินกับคุณกรุณาซึ่งท่านก็ประกาศด้วยความภาคภูมิใจ
อืม
นะครับและตอนที่นำเสนอท่านก็บอกว่าท่านพูดในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยด้วย
อ่า
นะฮะมันก็ยิ่งตอกย้ำว่างานนี้เนี่ยนะครับคุณเนวินกับคุณอนุทินนะครับเขาให้ไฟเขียว นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม นะครับไม่ใช่เรื่องผิดจังหวะแต่เป็นเรื่องของการค้ากำไรเกินควรนะครับของแกนนำพรรคภูมิใจไทย
อืม
นะครับที่หนึ่งคิดจะโหนกระแสเรื่องคาสิโน แล้วก็สองนะครับแต่ก็ยังอยากจะร่วมรัฐบาลเพื่อต่อรองนะครับเรื่องงบประมาณเรื่องอำนาจอะไรต่างๆนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับพอผลมันออกมาเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นสิ่งที่คนไทยเขาเนี่ยเขาพูดเหมือนกันหมดเลยว่าเขาไม่ใช่ควาย
อืม
นะครับเขาไม่ได้กินหญ้าเขาไม่ได้กินแกลบกินลำนะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเลขาธิการพรรค ประกาศขนาดนี้เนี่ยภูมิใจไทยไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากลาออกหรือถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลซะ นะครับ
อืม
แล้วงานนี้เนี่ยนะครับ ต้องเรียนตามตรงนะว่าเมื่อเช้าใครเห็นนายใครได้ยินนายกนายน้อยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเหนือชั้นสุดๆนะครับนายกนายน้อยนี่เหนือชั้นสุดๆจริงๆแสดงวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่
อืม
ไม่ใช่ผู้ใหญ่กว่าคุณชัยชนกนะครับผู้ใหญ่กว่ากระทั่งคุณเนวินและคุณอนุทิน
โอ้ที่บอกว่าไม่ติดใจอะเหรอคะอาจารย์
นะครับเพราะว่า นายกนายน้อยท่านพูดเลยนะครับว่าอ้าวจะพูดอะไรกันก็เป็นปัญหาภายในของพรรคภูมิใจไทย นะครับและแถมท่านยังบอกด้วยนะว่าเวลาอยู่หน้ากล้องก็พูดอย่างนี้แน่ก็พูดตรงๆนะท่านโชว์ความเหนือเลยว่าแหมเวลาออกสื่อนี่ก็สร้างคอนเทนต์กันอย่างนี้แหละ
อืม
นะครับ ผมต้องบอกว่าลีลานายกนายน้อยเนี่ยเหมือนตอนที่ยกนาฬิกาข้อมือนะครับมาเสียบลุงป้อมเลยตอนนั้น
อืม
นะครับ
โอ้อาจารย์และในฐานะของประชาชนเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าไม่ได้กินหญ้าแบบเนี้ยแต่แล้วเราจะ
ครับ ครับ ครับ
เชื่อคำพูดไหนกันแน่ล่ะฮะอาจารย์บางทีเราก็ งงๆสับสนอยู่เหมือนกันนะสมมุติว่าจะไปมองสมัยหน้าเลยเนี่ย จะเชื่ออะไรดีอ่ะ
ครับ ผมพูดตรงๆนะครับอย่างเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะดีจะร้ายเนี่ยนายใหญ่พูดอะไรเนี่ยก็จะเป็นไปตามนั้น นะครับแต่ภูมิใจไทยวันนี้นะครับถ้าไม่ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลแล้วก็ท่านก็จะกลายเป็นพรรคการเมืองที่พูดจาอะไรเชื่อถือไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียว
อืม
อืมอ่ะ
เพราะสังคมก็ไม่รู้แล้วว่าอะไรคือเรื่องจริงหรืออะไรคือคอนเทนต์
นั่นแหละ เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็แปลว่าท่านกำลัง
เออ
ด้อยค่าคนไทยทั้งประเทศว่า นะครับเป็นควายครับกินหญ้ากินฟาง นะครับซึ่งผมคิดว่าจุดยืนตรงนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ
งั้น
ต้องถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลสถานเดียวเท่านั้นครับ
อืม
ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยล้มหมดความน่าเชื่อถือกับพรรคการเมืองของท่านอย่างเรียกเอาคืนไม่ได้ด้วยนะครับ
แล้วการที่ภูมิใจไทยยังอยู่ในพรรคร่วมด้วยเนี่ยเพื่อไทยเขายังมีแต้มที่จะได้อะไรหรือว่าจะเสียอะไรหลังจากนี้ไปอะคะอาจารย์
ครับ โอ้ตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ นวดภูมิใจไทยสนุกมือแล้วครับ ผมเรียนนะครับว่าคุณพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโดยคุณอนุทินเนี่ยพลาดมา2ดอกติดกันแล้ว
เข้าทาง
ดอกที่1ก็คือมัวแต่รำวงไม่กล้าตัดไฟคอลเซ็นเตอร์
อ่า
นี่มาดอกที่2เรื่องของการอะไรครับค้ากำไรเกินควรทางการเมือง นะครับแล้วพอถึงเวลาก็ไม่กล้าถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลพูดง่ายๆเป็นน้ำเงินเก๊ไม่ใช่น้ำเงินแท้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับนายใหญ่จะเขกกะโหลกสีน้ำเงินยังไงอ่ะเชิญตามสบายเลยครับนายใหญ่
อืม
นะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ผมว่าบอกว่าภูมิใจไทยนะครับต่อให้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็กลายเป็นสิงห์ที่อยู่ขังอยู่ในสวนสัตว์เรียบร้อยแล้ว
โอ
อืม
นะครับ
้
ไม่มีฤทธิ์เดชอีกต่อไป
อาจารย์
นะครับเพราะอะไรฮะเพราะฤทธิ์เดชของสีของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาให้ความเชื่อมั่นคนไทยให้ความเชื่อมั่นว่าเป็นพรรคที่พูดจาเชื่อถือได้ นะครับเพราะภูมิใจไทยนำเสนอว่าอะไรคุณบอลคุณอุ้มพูดแล้วทำ
อืม อ่า
ใช่ไหมฮะคนไทยก็บอกเฮ้ยพรรคนี้พูดจาเชื่อถือได้ก็ทำ
อ่าฮะ โอ
แต่ตอน้นี้พูดอย่างทำอย่าง ไอ้แบบนี้เนี่ยนะครับมันจะเหลือความน่าเชื่อถืออะไร
ค่ะ
เออ
นะครับ
อาจารย์ค่ะ
ผมเรียนกันนะครับครูใหญ่ครับคุณอนุทินครับเมื่อท่านพูดคนจะฟังเมื่อท่านทำคนถึงจะเชื่อครับ
ครับ
อืม
อืม
นะครับแต่คราวนี้พอเลขาธิการพรรคเขาประกาศไปหัวหน้าพรรคบอกโอ้ไม่ใช่นะครับไอ้นั่นแค่คอนเทนต์อ้าว อย่างนี้มันจะเหลืออะไรนะครับพรรคก็ล้มละลายทางความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยวิธีกู้นะครับลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลสถานเดียวครับไม่มีทางเลือกทางอื่นแล้ว
ครับ อืมเพราะมันถือ
แล้ว
ไม่งั้นนะครับไม่งั้นนะคุณบอลคุณอุ้มก็รอวันที่นายใหญ่กับนายกนายน้อยจะเฉดหัวซึ่งวันนี้สมาชิกพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับลองไปอ่านไลน์กลุ่มของพวกสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ได้
ครับ
นะครับเรียกร้องให้นายใหญ่เฉดหัวพวกพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาลกันกระหึ่มเลยไปดูได้เลยนะครับ
อาจารย์นี่มันเรียกว่า
อาจารย์อยู่ในไลน์กลุ่มเลย
เป็นการเข้าทางตอหรือว่าลูกไก่ในกำมือของเพื่อไทยฮะเอาระดับไหนดี
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับต้องบอกว่าเข้าทางตรีนนายกนายน้อยและก็นายใหญ่
<laughs> ผมสาเลี่ยงแม่
นะฮะ แล้วผมบอกนะคุณบอลกับคุณอุ้มเห็นเปล่าวันนี้ที่ไปรดน้ำดำหัวนายกนายน้อยอ่ะนายกนายน้อยแจกหนังสืออะไรพลังบวกพลังบวก นะครับพลังบวกนี่คือ
บวกแบบไหนอาจารย์
พลังบวกนี่คือภาษาวัยรุ่นไงฮะพลังบวกระหว่างนายใหญ่กับนายน้อยนะครับเฉดหัวพรรคภูมิใจไทยออกไปจากรัฐบาล
ฝรั่งควาย